ต่อคอมเมนต์นี้นะคะที่ถามมาว่าใช้ครั้งลอกเนี่ยลอกดีมากเลย แต่พอใช้ครั้งที่2อ่ะรู้สึกว่าน่าจะแห้งกรังเนาะไม่ลอก ก็เลยอยากรู้ว่าจะต้องใช้ยังไงอะไรต่อนะคะ ก็เบื้องต้นแล้วนะคะ ตอนนี้หน้าแห้งกรังเนี่ยที่บอกว่าแห้งมา 5 วันเนี่ยมันอาจจะอยู่ในช่วงของการผลัดเซลล์ผิวก็ได้นะคะ การที่ครั้งที่2เนี่ยเราเวลา 5 วันเนี่ยหมายถึงเราทามา 5 วันแล้วแห้งกัง หรืออยู่ในช่วงระหว่างที่ปล่อยให้หน้าแห้งกังมา 5 วัน แต่ถ้าในกรณีอย่างนี้ก็อย่าเพิ่งหยุดครีมนะคะ วิธีการก็คือให้ทาครีมต่อเนื่อง ทาต่อเนื่องจนมันจะลอกผลัดเซลล์ผิว แต่สัญญาณของความแห้งกังที่บอกเนี่ยมันคือความหมายคือว่าเราจะหน้าลอกแล้วนะ เพราะว่าผิวมันแห้งนะคะ ให้ทาครีมต่ออย่าหยุดครีมนะคะ ยังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนถึงจะไม่เหมือนกับครั้งแรก เพราะว่าในโครงสร้างผิวภายในของเราอ่ะมันเคยมีสมุนไพรอยู่ในผิวแล้ว ความไวในการรักษาก็จะมากกว่า และก็การเปลี่ยนผิวก็จะเปลี่ยนแตกต่างกันนะคะ ไม่ใช่ว่าในทุกๆ ครั้งของการผลัดเซลล์เราจะเป็นเหมือนเดิมทุกๆ ครั้งนะคะ เบื้องต้นเป็นกำลังใจให้นะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการรักษานะคะ หากสงสัยตรงไหนต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใด ทักเข้ามาปรึกษาเริ่มนะคะ ที่ร้านครีมหน้าใสดร.สาโรชรักษาสิวฝ้าค่ะ